การทดลองเรื่องแปรงแม่เหล็กที่กระทำกับลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าผ่าน
จุดประสงค์ สังเกตและอธิบายแรงกระทำต่อลวดตัวนำเส้นตรงที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านและอยู่ในเส้นสนามแม่เหล็ก วัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง แท่งแม่เหล็กขั้วข้าง สองอัน สอง ลวดตัวนำตรง สามเส้น สาม ฐานรองรับรูปตัวยู หนึ่งอัน สี่ สายไฟ สองเส้น ห้า แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์ สี่ก้อน ค้อนกระบะ หนึ่งชุด หก สวิตช์ หนึ่งอัน
วิธีการทำกิจกรรม
การทดลองที่หนึ่ง
หนึ่ง ติดแม่เหล็กขั้วข้างเข้ากับฐานรองรับรูปตัวยู โดยหันขั้วต่างกันเข้าหากัน และต่อลวดตัวนำสองเส้นเข้าเป็นฐานรองรับ เอ และ บี
สรุปการทดลองที่หนึ่ง ทิศทางสนามแม่เหล็กมีทิศจากทิศเหนือเข้าหาทิศใต้ และมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านจากเอไปบี ลวดตัวนำจะเคลื่อนที่ออกจากแม่เหล็กรูปตัวยู
การทดลองที่สอง
สอง ต่อวงจรไฟฟ้ากับฐานรองรับ เอ และ บี และวางลวดตัวนำตรงเส้นที่สามบนฐาน จัดลวดตัวนำเส้นตรงให้อยู่ระหว่างขั้วทั้งสองของแม่เหล็กรูปตัวยู และให้ลวดตัวนำตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก โดยให้ทิศทางของสนามแม่เหล็กอยู่ในแนวดิ่ง
สรุปการทดลองที่สอง ทิศทางสนามแม่เหล็กมีทิศจากทิศเหนือเข้าหาทิศใต้ และมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านจากบีไปเอ ลวดตัวนำจะเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กรูปตัวยู
การทดลองที่สาม
สาม เปิดสวิตช์และสังเกตการเคลื่อนที่ของลวดตัวนำเส้นตรง แล้วปิดสวิตช์
สรุปผลการทดลองที่สาม ทิศทางสนามแม่เหล็กมีทิศจาก N ไป S และยังมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านจาก B ไป A ลวดตัวนำจะเคลื่อนที่ออกจากแม่เหล็กรูปตัว U การทดลองที่สี่
สี่ เขียนแผนภาพแสดงทิศทางของกระแสไฟฟ้า ทิศทางของสนามแม่เหล็ก และทิศทางการเคลื่อนที่ของลวดตัวนำ
สรุปผลการทดลองที่สี่ ทิศทางสนามแม่เหล็กมีทิศจาก N ไปยัง S และมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านจาก B ไป A ลวดตัวนำจะเคลื่อนที่จาก การทดลองที่ห้า
ห้า ทดลองซ้ำข้อ สองถึงสี่ โดยกลับทิศทางของกระแสไฟฟ้า
สรุปผลการทดลองที่ห้า ไม่มีทิศทางของสนามแม่เหล็ก และมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านจาก A ไป B ลวดตัวนำจึงไม่มีเกิดการเคลื่อนที่ การทดลองที่หก
หก ทดลองซ้ำข้อ สองถึงสี่ โดยกลับทิศทางของสนามแม่เหล็ก โดยการกลับขั้วของแม่เหล็กรูปตัวยูให้มีทิศทางตรงข้ามกับทิศทางในข้อสอง
สรุปผลการทดลองที่หก ไม่มีทิศทางของสนามแม่เหล็ก และมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านจาก B ไป A ลวดตัวนำจึงไม่มีเกิดการเคลื่อนที่ สรุปตารางผลการทดลอง
สรุปผลการทดลอง เมื่อลวดตัวนำเส้นตรงที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขณะที่สนามแม่เหล็ก และจะมีแรงแม่เหล็กกระทำต่อลวดนั้น ทำให้ทิศแม่เหล็กเปลี่ยน เมื่อกลับทิศของกระแสไฟฟ้าและทิศของสนามแม่เหล็ก เราจะเห็นว่าแรงกระทำกับทิศทางทำให้ทิศทางของลวดแม่เหล็กเปลี่ยน ดังนั้น แรงที่กระทำต่อลวดตัวนำนั้นมีความสัมพันธ์กันกับทิศของกระแสไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก ดังนั้นเราจะหาทิศทางได้จากกฎมือขวา